สวัสดีครับวันนี้มาพบกันแล้วนะครับกับครัวภูมิปัญญาใต้สไตล์ขุนเดชนะครับ ก็เห็นผมทอดปลาไปแล้วนะครับเด็กเดียว นะปลาทอดเสร็จแล้ว นี่ก็เจียวเครื่องในอ้อมนะครับ วันนี้เรามาทำ เอ่อ ชูชีก็ได้นะเรียกชูชี หรือว่า ปลาโจร ทอดกรอบ ผัดพริกแกงใต้นะครับ นะครับ ผัดพริกแกงนะครับ แกงคั่วหรือว่าแกงผัดเป็ดนะครับ พอดีไปได้ปลาช่อนมานะครับ เออ ไปได้ปลาช่อนมา ก็เลยมาทำ ให้ พี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆมารับชมกันนะครับ เครื่องหอมเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมใส่ปลานะครับ นี่ ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ ปลาลงมาเลย คลุกนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตา ชูชีปลาช่อนกรอบนะครับ เรียกไม่ถูกกันนะครับ แต่ว่าเราทอดได้กรอบแล้วเรามา ผัดเป็ดอีกทีนะ มันจะ ไม่เละเนื้อแล้วก็น่ากินนะครับมันไม่ข้าว นะ ไม่ข้าวไม่ข้าว จัดเมนูหนักๆไปแล้วนะครับวันนี้ มีตั้งทีผมทอดทั้งตัวแล้วก็ผมทำเป็นชิ้นนะครับนี่ทำเป็นชิ้นแล้วก็ทอด และนี่ยังเป็นตัวเลยนะครับทั้งตัวเลย นะนอนกดอยู่เลย กลมคลิกอยู่นะ <laughs> อยู่ใจน้ำลายแฟนครับนะครับ อยู่น้ำลายไปล่วงใจนะครับ คลิปนี้ ได้ยกขึ้นกินมาม่ากลางดึกกันแล้วเลยนะครับ แกโทรมาบอกผมว่าแกยกขึ้นกินมาม่ากลางดึกเวลาผมทำคลิปเอ็นคลิปที่ผมทำอาหารนะครับ แกชอบนะครับร้อยจังหวะ <laughs> อันนี้แต่เดี๋ยวเราใส่นะครับปักเราใส่ก็คือ อ่า อันนี้ปัก ใบกรูดนะอันนี้ก็ พริกไทยโอนพริกเม็ดนะครับหัวข่าแล้วก็ อ่า พริกเม็ดใหญ่ หั่นเชียงนะครับ ก็เรามาปรุงกันเลยกันนะครับ มาปรุงกันเลยกัน เพราะว่า ปลามันสุกได้ทีเดียวนะครับ มันสุกอยู่แล้ว เดี๋ยวผมใส่น้ำปลาก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ อายิโนโมโตะ ให้มากนะครับนิดนะ พอร้อย ใส่เกลือสักนิด เกลือสักนิดนะครับ แต่การต้องใส่น้ำตาลสักนิดนะผมว่าเพื่อมันตัด ความหวานสักนิดนะครับใส่น้ำตาลสักนิด เราใส่ก้องเค็มๆไปไปเล็กเดียว นะ น้ำตาลลงไปนิด แต่เล่งอกนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเดือดได้ทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเลยนะครับ นะครับใส่ผักกันเลยเราใส่ทีเดียวเลยนะครับ บึ้มลงไปเลยนะครับ ดำลงไปเลย <laughs> กลองมันจะสั้นๆนะครับก็ท้ายกับมือถือนะครับแล้วก็ ใช้มือเดียวนะครับไม่ได้ตัง ถือท้ายแบบล่างนะครับแล้วก็ทำแบบล่างนะครับ ก็ไปด้วยครับผม น่ากินมากกับเมนูนี้ปลาช่อนร่องตัวนะครับผมทำ ตัวโก ขนาดกลางนะครับไม่ใหญ่เกิน ประมาณสี่ตัวลูนะ ประมาณ สี่ตัวลูได้ประมาณนั้นนะครับ ผมทำโซกตัวนะครับยังบี้อยู่เดี๋ยว เดี๋ยวมีเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยเอามาทำ ให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ทุกได้ทีแล้วนะครับ ทุกได้ทีแล้วเดี๋ยวผมปิดไฟเลยนะครับ เดือดมากเลยผมปิดไฟเลยกัน ปิดแก๊สแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ความร้อนจะซาลงแล้ว นี่ ร้อยแล้วนะครับเมนูนี้ นะครับ ฝากกับ แฟนคลับทุกๆคนนะครับ แฟนรายการนะครับทุกๆท่านเลย นะ ช่วยกดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ และกดถูกใจ ไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อ น้องไม่ได้ทำคลิปนะครับผม คนติดตามน้อยนะครับแต่ว่าใจรักนะครับอยากจะทำให้พี่ๆน้องๆได้รู้ถึงภูมิปัญญา ของชาวใต้นะครับ ที่เราอยู่เรากินเราหาวัตถุดิบมาได้ก็เรามาทำแกงกินกันนะครับ อยู่ใจนะครับวันนี้ <laughs> ก็ลาไปตามนี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากทุกๆคลิปไปด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ